ผมสวัสดีครับ <clears throat> เนาะ อันนี้ก็จากที่ตอนก่อนๆเนาะออกไปทำช่องทางต่างๆเนาะได้เกริ่นไปแล้วเนาะครับผม ว่าตอนปะผมจะปะให้ดูเนาะ โดยใช้สำลีคลุกฝุ่น เราต้องการสีเหมือนก็คลุกฝุ่น เราต้องการเป็นศิลปะก็สำลีสีเดียวเลย ไม่งั้นก็ทำสีหน่อยก็จะได้ศิลปะ นี่ครับรอยแตกรอยร้าวเนาะ นี่ สำลียัดแล้ว เดี๋ยวผมจะยัดดูอีกหน่อย เนาะพอเห็นไหมครับ เนาะ เราก็จะยัดลงไป โดย หาเหล็กหน่อย หาเหล็กที่มันบางๆเข้ากับรูได้ครับผม นี่ครับยัดลงไป เนาะ แต่ตรงนี้ผมจะยัดไม่หมดนะครับผมจะดูรอบชั้นงานแต่งงานก่อนเนื้องานไม้อันนี้ที่ ย่างไฟแล้วครับผมอันที่ย่างไฟแล้วครับผมปิ้งไฟแล้วเนาะว่าจะกินก็จะกินบ่ได้ดอกคือ โอ้ยยำยากกันกินก็ดีหลายมื้อ เนาะ นี่ก็ เดี๋ยวกาวร้อนมันจะทำปฏิกิริยานะครับผมเนาะ ก็ ดูที่ ยี่ห้อ เอ๊ะไม่ใช่ยี่ห้อดูที่ คุณภาพหน่อยนะครับชนิดกาว คุณภาพสูงต่ำราคาก็จะแตกต่างกันไปครับผม โอ้โห นี่จะปิดแล้ว ปาด ฝานิดนึง เดี๋ยวคอยดูนะมันจะทำปฏิกิริยาของเขาเองครับผม มันจะซึมซับเข้าไปตรงรอยแผลที่มันเป็นนะครับผม ของเขาเองมันจะขยายตัวปฏิกิริยาของเขาเอง ทดลองนุ่นนะครับนุ่นไม่ได้นะครับผมนุ่นไม่ได้ว่าจะใช้ สูตรแบบโบราณผนวกกับสูตรยุคใหม่ นุ่นไม่ไปทำปฏิกิริยาอย่างนี้ครับผม นี่ครับผมเนี่ย เดี๋ยวมันก็รอยแห้งตัวนี้ผมก็จะเอาขี้ฝุ่นปิดอีกทีหนึ่งแต่งก่อน นะครับผม นี่ อีกด้านหนึ่งเนาะ ไล่กาวให้ดูครับผม เดี๋ยวเขาจะเกิดปฏิกิริยาของเขาเอง เขาจะทำทางสารทำเคมีของเขาเอง นะครับผม เอาอยู่ครับผมรอยอย่างนี้ก็เอาอยู่ เนาะ ให้ดีเนาะ ให้ดีมากๆนี่ก็เรียงชั้นมาหน่อยหนึ่งแล้วผมก็เรียงชั้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว เรียงชั้นเข้าไปลึกๆยิ่งดีครับผมแต่มันจะใช้กาวเยอะมากจะเปลือง แย่ได้แย่เลยครับเนี่ยเห็นไหมผมแย่เข้าไป ครับให้สำลีมันเกาะตัว ให้พื้นผิวมันหนา ความหนาของการปะเนาะมันอย่างนี้มันอย่างนี้อย่างนี้ก็จะทนทานขึ้นครับผม ก็สาระเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะการปะไม้ใช้สำลี จะขยายตัวแล้วรอแป๊บเดียวครับบางยี่ห้อก็ ใช้กาวบางตัวเอาว่าเป็นว่าบางตัวเนี่ยก็ เดี๋ยวถ้าไปพูดยี่ห้อเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีไม่งามนะ เดี๋ยวงานจะงอกผมเนาะกาวที่เราเลือกใช้แล้วกันชนิดที่เราเลือกใช้เนาะอันนี้ผมก็ใช้ยี่ห้อหนึ่งอยู่โอเค เนาะใช้มาตลอดครับผมมันทำปฏิกิริยาผมสังเกตการที่ผมปะเนี่ยมาเป็น แรมปีๆแล้วว่างั้นเถอะโอเคปะใหม่ๆก็ ให้เนียนตาเรียบร้อยเสร็จหมดก็ลองเกาะดูก็ เอาออกยากครับผมเนาะขนาดไม้วูดบอลยังออกยากเลยครับผม ผมลองทำดูแล้วไม่ใส่ริมไม่ใส่อะไรเนาะ โหเคาะออก ไม่ได้เลยว่างั้นเถอะนึบเลยแค่ใช้สำลีบางๆครับผมโอเคครับผมสาระเล็กน้อยจากนายพลนะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวอื่นใดก็ขอขอบคุณอาจารย์ผู้คิดค้นท่านแรกๆมาเนาะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับแซ่บ